มาเลยจ้า Acrocanthosaurus โอ้โห สุดยอดไดโนเสาร์กินเนื้อ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ ออกมาเลยจ้า เจ้าจิ้งจกครึ่งบกครึ่งน้ำร่างสองไดโนเสาร์ Legendary ได้เป็น เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Jurassic World สร้างสวนสัตว์ไดโนเสาร์กันในตอนที่ 40 กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part นี้ เดี๋ยวเราจะพามาดูเจ้าไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ระดับตำนานที่เพิ่งปลดล็อกได้ในคราวที่แล้ว แล้วก็จะมาทำการเปลี่ยนร่างเจ้าสัตว์ป่าเล็กๆน้อยๆให้ได้ดูกันนะสำหรับในวันนี้เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมที่ได้เจ้าตัวระดับตำนานเพิ่มขึ้นมาอีก มาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้าง น่าตื่นเต้นจริงๆ ก่อนจะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋ฟักเจ้าไดโนเสาร์กินเนื้อเข้าต่อสู้ในวันนี้กันด้วย เริ่มมานะครับผมเราจะทำการเปลี่ยนร่างเจ้าหมูป่าตัวนี้ หมูป่าขั้นที่2วิวัฒนาการ โอ้โห ชอบท่าดีดขาหลัง อัปเกรดสัตว์น้ำซะเยอะมาอยู่กับพวกสัตว์โบราณกันบ้างสิ นี่ดูลวดลายของมันตอนนี้ จากร่างแรกที่ไม่มีลวดลายอะไรเลยนะ ตอนนี้ก็โอ้โหมีลายแบบว่าสีดำๆแทรกขึ้นมาในตัว กินอาหารไปเลย เจ้านี่นะครับผมอุ้ยชอบกินแบบว่าซากสัตว์สุดๆอุ้ยกินแบบกัดกระเด็น สำหรับเจ้านี่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าโอ้โหพลังไม่ธรรมดาเลยนะ มีเลือด 410 โจมตี 105 อัพไปอัพมาเดี๋ยวได้ไฮบริดแน่นอน เดี๋ยวเราจะทำการเอาตัวนี้ออกมาก่อนดีไหมมาเลยจ้า ตัวที่ 2 ระดับ Legendary โอ้โห เราก็มี 2 ตัวกันแล้วนะ นี่ร่างแรกก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราควรจะทำการเปลี่ยนร่างเจ้าตัวนี้ นี่ใส่เข้าไป 100,000 นะผม ใช้เวลา 2 ชั่วโมง ออกมาเลยจ้า เจ้าจิ้งจกครึ่งบกครึ่งน้ำร่าง 2 นี่ตอนนี้ก็ การเปลี่ยนแปลงก็คือมีสีที่เข้มขึ้นเล็กน้อยนะ อุ้ยเพิ่งมาสังเกตด้านหลังว่ามีแนวด้านหลังแบบนี้กันด้วยเหรอ ตอนนี้ก็กินอาหารไปก่อน นี่น้องชอบกินปลานะครับผม โอ้โหดูสิปั๊บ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 โอ้ เลือด 692 โจมตี 264 ตัวนี้นี่เป็นกำลังหลักของเราได้เลยนะ ได้เวลาของเจ้านี่ มาเลยจ้า Acrocanthosaurus โอ้โห สุดยอดไดโนเสาร์กินเนื้อ โอ้ เจ้าตัวนี้นะครับผมแม่ก็เรียกว่าเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่อยู่ในตระกูลอะโลซอร์พบในทวีปอเมริกาเหนือนะครับผมมีความยาวถึง 11.5 เมตร แต่ก็ยังเล็กกว่าญาติๆของมันนะ ก็คือเจ้าจิแกนโนโตซอรัส เจ้าตัวนี้มักจะล่าเหยื่อที่ มีขนาดใหญ่โต พวกไดโนเสาร์คอยาวอะไรแบบนี้นะ ลักษณะที่เด่นๆของมันก็อาจจะเป็นแม่ตรงแผงหลังที่คล้ายๆเจ้าสไปโน ที่โผล่ขึ้นมาเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะ ดูคำอธิบายหน่อยสิ ชื่อของมันหมายถึงกิ้งก่าหนามสูง นักล่าตัวนี้ดูเหมือนไทแรนโนซอรัสที่หลังค่อม ด้วยความสูง 38 ฟุต หนักกว่า 6 ตัน เจ้าตัวนี้เป็นหนึ่งในนักล่าที่ใหญ่ที่สุด เจ้าตัวนี้มีขาหน้าที่สั้นมาก สั้นมากจนไม่สามารถจะเกาคอก็ไม่ได้นะ นี่ดูความโหดของมันหน่อยสิ ว้าว โอ้โห แม่สุดเท่สุดเฟี้ยว สีสันนี่ก็ถูกใจจริงๆ กินอาหารเลยเพื่อน ดูมันกินหน่อยสิ ดมก่อน เงื้อขยี้ โอ้โห นี่เลี้ยงอาหารมันเยอะๆ ดูพลังของเจ้านี่สิ มีเลือด 1,166 แล้วก็โจมตีถึง 446 เลยนะ เป็นอีกหนึ่งตัวกินเนื้อที่อุ้ยสุดยอดครับผม เสียดายไม่มีร่างไฮบริดนะ ขนาดมองไกลๆแบบนี้ยังรู้สึกเท่กันเลย เดี๋ยวเราจะมาฟักเจ้า โอเค ใส่โพสโตซูคัสไปก่อน แล้วก็ตัวต่อไปที่เราอยากจะเห็นเจ้าตัวนี้ไรโทแนกอะไรสักอย่างหนึ่ง ได้เห็นเจ้าตัวนี้สักทีนะ ไปเลยจ้า ใช้เวลาประมาณ 7 วัน นี่ค่อยๆไล่ออกมาทีละตัวนะทุกคน เดี๋ยวจะได้เห็นเจ้าไดโนเสาร์คล้ายๆเจ้าทีเร็กที่มีขนตัวนี้อย่างแน่นอน งั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาเล่นกิจกรรมกันต่อนะ อยู่ใน top 5% ก็ยังได้ Legendary 2 ตัวกันอยู่ เดี๋ยวเราจะมาใช้เป็นตัวไหนกันดี นี่อาปาโตซอรัสตามด้วยเจ้าตัวนี้แอโคแคนโทซอรัสลุย พอไหวอยู่ มีตัวนกถึง 2 ตัวกันเลยทีเดียว แม่แบบนี้นะครับผม เราก็ควรจะทำการเก็บตัวพืชไว้จู่โจมพวกนั้นนะ ส่วนตัวน้ำนี่เดี๋ยวเอามากำจัดเจ้าตัวกินพืชละกัน มีพลังอยู่ 2 ยังไม่จู่โจม เปลี่ยนมาเป็นเจ้าตัวนี้ก่อน จากนั้นนะครับ นี่ชาร์จไปก่อน เฮ้ย ยังอีกเพื่อน ถ้าแบบนี้เราก็ชาร์จ 4 ป้องกัน 1 มีพลังอยู่ 5 ยังไม่จู่โจมมาอีก เล่นยากจริงๆเลยนะตัวนี้ โจมตี 4 ชาร์จ 4 ละกัน เอาละขอขยี้หน่อย เจ้านกมาแล้วจ้า ทาเปจารา โอ้ยร่างไฮบริด มีพลังตั้ง 8 เลยนะ โจมตีมา 6 โอ้โห เราไม่ได้ป้องกันเสียพลังฟรี มาละจ้า เหลือพลังอยู่ 2 ใช่ไหมเพื่อน โจมตีแบบปั๊บปั๊บปั๊บ ชาร์จ 3 สังหารโหด บรุ่ง เฮือ ใครอยากจะเห็นท่าไม้ตายของเจ้า แม่ตัวใหม่ของเราบ้างเอ่ยเฮ้ยโจมตีมา6เลยล่ะโอ้โหโอ้โห เอาเรื่องเฮือ มาแล้วจ้า Acrocanthosaurus เจอท่าไม้ตายเจ้านี่หน่อยว้า เข้าไปขยี้พลังเขี้ยว 6,000 โอ้โห ความโหดความเท่ของเจ้านี่ ดูกันเอาเองนะนี่ได้ถ้วยเพิ่มครับผม เลื่อนอันดับปั๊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 บ จะได้แบบว่าติดอันดับอยู่เรื่อยๆรางวัลของกิจกรรมนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะดีกันเลยนะโอ้โหไม่ได้การ์ดตัวไหนมันดื้อวะเนี่ยโอ้โหตัวระดับ Legendary เวลาไอ้เจ้าพวกนี้มันดื้อนะ บอกเลยว่ารับมือยากสุดๆปั๊บปั๊บปั๊บแต่เราก็จะได้ DNA แบบว่าโคตรเยอะมาปั๊บเรียบร้อยครับผมโอ้โห DNA บานพูดเลยดื้อไม่รู้จังหวะเลยนะให้ตายเถอะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการนี่เล่นอีเวนต์กันต่อนะต้องใช้ตัวแล3ตัวยากยากทั้งนั้นเลยนะนี่ตัวนี้ก่อนตัวกินเนื้ออีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้ละกันลุยมานะจ้า เริ่มมานะครับผมเจ้าตัวนี้ชาร์จไปก่อนเลยเพื่อนชอบนกตัวนี้จริงๆเพราะว่าหน้าตาไม่เหมือนใครดีเฮ้ยเริ่มมาก็เอาเลยโอ้โห จะจู่โจมแบบนี้โจมตี3ครับผมมารีบสังหารโหดโช เรียบร้อยอุ้ยเจอเจ้าอุ้ยตัวดำแล้วก็โจมตีมา1โอ้โหตายครับผม ชาร์จสักนิดหนึ่งแล้วกันนะเราอาจจะเก็บพลังไว้ให้เพื่อนนี่จู่โจมแบบแรงๆอยู่มีพลัง3โจมตีมา2เหลือพลัง1ถ้าแบบนี้เราก็ พอสังหารได้ชาร์จ3จัดไป โช เฮ้ยไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้เลยนะ เจออีกตัวหนึ่งเฮ้ยโจมตีมา4พลังลูกเตะ เจ้านกดำเอาละตอนนี้ ไม่ตายเลยเพื่อนถ้าไม่ตายเจ้าโอ้โห หน้าจิ้งจกให้อุ้ยว้าวกัดขย้ำหัว เจอเขี้ยวเจ้าตัวนี้ไปทีสายผสมของเราตัวนี้อุ้ยกินพืชแต่ฟันกินเนื้อเอาละหมุนสปิน หาสัตว์ระดับแรครับผมได้เป็น ว้าว เปิดแพ็กการ์ดไดโนเสาร์ระดับแร ได้เป็นเจ้าดิโปรโดคัส แถมได้ JW เยอะเพราะว่าได้เป็นซองกิจกรรมนกนี้เหลือเวลาอีกประมาณ1วันนะแล้วก็กิจกรรมเจ้าแรดจะบอกว่าตอนนี้พี่ก็ทำการรับไปแล้วเรียบร้อยนี่เจ้าแรดของเราก็ตกแต่งอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมไรอบอส ต่อไปก็กิจกรรม VIP ตรงนี้จะทำให้เราแบบว่าลุ้นรับตัวระดับ Legendary อ๋อจัดเต็ม แม่ใช้เป็นพวกสัตว์โบราณ หมูป่าตัวใหม่ ลุย ต่อสู้กันหน่อยสิ นี่เจ้าเมกาโรเซลอสชาร์จไปก่อน แม่เจ้ากวางเขาโหด เฮ้ย เปลี่ยนตัวมาเป็นเจ้าหมา ขนาดเปลี่ยนตัวมานี่ยังจู่โจมโคตรเบา โอ้ย มีโอกาสก็ชาร์จไปเยอะๆ เปลี่ยนมาเป็นเจ้าหมูป่ากันนิดหนึ่ง นี่หมูป่าแบบว่าขนดำ โจมตี3ชาร์จ2สังหาร พลังเขี้ยวขุดต่อไปก็เจอเจ้านี่ ดูสิพลังตั้ง4อุ้ยไม่จู่โจมครับผม แบบนี้นี่เราชาร์จแล้วก็ป้องกันนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะใช้พลังเขี้ยวหมูป่าสุดโหดให้ดู มีพลังอยู่6โจมตีมา6ครับผม ตายหรือเปล่า จะไปเหลืออะไร <laughs> แม่พลังหมดแล้วใช่ไหมสังหารแบบเบาๆป้องกันได้ทั้ง3เฮ้ยสะบัดหัว เรียบร้อยเรียงตัว มาแล้วจ้า เจ้าแรดตัวแรก สงสัยอยากจะเจอท่าช้างกระทืบช้างกระทืบดิน ว้า คำรามก่อนเพื่อน ก่อนจะยกตัวแล้วก็กระทืบพื้น ดินพุ่งโอ้ยนี่ความเทพของช้างโบราณ แม่ไม่น่าสูญพันธุ์เลยนะ เปิดการ์ดไดโนเสาร์ Legendary ได้เป็น ว้าว ตัวใหม่ซูโคไมมัสเป็นเหมือนสไปโนซอรัสที่อาศัยอยู่ในแอฟริกา อาหารหลักคือปลาใช่ไหมปากแบบนี้น่าจะได้ตัวตระกูลสไปโนซอรัสมาเพิ่ม JW 650 มา 1,300 จัดเต็ม สำหรับในคราวหน้านะครับผมเราจะมาดูเจ้าตัวนี้กันนะ เป็นสัตว์โบราณจากประเทศออสเตรเลียที่น่าจะโหดมาก ลืมเปิดตรงนี้เลยนะ ให้ตายเถอะ ที่เราบอกว่ามีโอกาสได้เจ้าโทโร่ตัวนี้ เหมือนจะเป็นเจ้าคาโนทอรัสที่เป็นตัวมีบาดแผลใช่ไหม ได้อะไรเอ่ย ว้าว ได้เนื้อมาก่อน แล้วก็ DNA ตามด้วยใบนี้ เฮ้ยนึกว่าจะได้ น่าเสียดาย คราวต่อไปนี้มีโอกาสได้โอ้หลายตัวนะเนี่ย นี่อยากจะได้ตัวนี้ครับผมระดับ 3 มาต้องมาลุ้นกันดู ใครที่อยากจะดูตอนหน้าไวๆนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยว่าอยากจะให้พี่ทำอะไรกันต่อ ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ